ไม่เห็นหน้าเพราะว่าไฟข้างหลังครับผม
เอา
ครับ อย่างนี้ต้องไปอยู่ใกล้ๆให้จ้องหน้าหรือเปล่าครับ ครับ
วันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงครับ ตี 5
นี่ แล้ว
จริงเนี่ยจริงเหรอครับ ตี 5กว่าโอ้ขอบคุณที่มาหานะครับ
ถึงแล้วโอ้โห
ใช่ขอบคุณที่มาหานะครับ
ใช่ โอ้โหเช้ามาก ตี ตีห้าน้องนัทเหรอครับเค้งๆอยู่เลยครับยังไม่รู้ด้วยว่าหมามีตื่นแล้วตอนตี 5ยังฝันอยู่เลยครับ แต่แบบว่าได้ยินมาเหมือนกันครับพี่ๆเขาบอกว่าโอ้โหแบบหลายคนคือมารอกันตั้งแต่แบบตี 5 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อยากจะขอบคุณมากๆเลย
แสงมันแรงใช่ไหมข้างหลัง
นัด นัดเข้าฝันแล้วครับ ในฝันนัดไม่น่ากลัวใช่ไหมฮะในฝันเอาไม่ น่ารักเหรอ
มองเห็น
ไม่เห็นหรอมันเห็นเป็นยังไงอ่ะ ไม่เห็นแบบ
ครับ
เฮ้ย
อ่า
เขาบอกว่ามามีบอกยืนชิดกันอยู่นะยืนชิดกันไม่ที่
สวัสดีด้านซ้ายนะครับสวัสดีด้าน
ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ นะ ถ้าหน้าสวัสดีอีกรอบครับ
อ๋อพี่เนี่ยพี่แม็ก
ครับ
หน้าเราตอนนี้เป็นอย่างนี้ฮะ
อะไรนะครับ
มืดทึบ
เหมือนคนเครียดอยู่หน้าดำคล้ำเครียดมากทำไงดี
เอา เอาเป็นว่าเราสื่อสารกันทางจิตใจแล้วกันนะครับผมวันนี้ เนาะดีไหมเนาะ
อะไรนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ น้องแม็กอะ น้องแม็กนะครับ
แต่นัดดูคลิปหน้าของพี่แม็กแล้วแบบน่ารักอยู่นะ แบบ พี่แม็กมุมน่ารักของเขาอะเนาะ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เท่าไหร่ครับ ยิ่งโตมันก็อยากเป็นเด็กมากครับ
ใช่ยิ่งโตยิ่งเด็กลงครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน คิดถึงทุกคนมากๆแบบว่าดีใจมากๆครับวันนี้ได้เจอหลายคนเลย
ใช่ครับ จริง
ไหนใครเจอครั้งแรกบ้างครับ
มีหรอ
ครั้งแรกครั้งแรก
ไหนเจอแม็กนัทครั้งแรกครับเป็นไงฮะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
ดีใจที่ได้เจอไหมครับผม
ไม่ได้จริง ครั้ง
ครั้งแรกของ
ใช่ไหมครับโอเค ครั้งแรก
จริงหรือเปล่า
first time โอเค
เอาวันแรกของเดือน
first time โอเค
เอาจริงๆที่ยกมือคนแรกคนแรกคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลยนะฮะ
ครับก็ ดีใจที่ได้เจอนะครับครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปนะครับ มีครั้งต่อไปแล้วก็ต้องมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรนะ มีเสมอ
โอ้โห หวานขนาดนี้ใครจะไปไหนรอดล่ะครับพี่แม็ก เจอพี่แม็กหยอดเข้าไป
ครับ ให้พูดอีกทีหนึ่งอะไรนะครับ ครับ อ๋อ ไม่ต้องน้อยใจว่าจะไปติ่งคนอื่นแต่ว่าแม็กกับนัท number one in my heart
อย่างนี้แปลว่าถ้าดื้อเฮียออนทุกคนจะดูใช่ไหมครับผม
โอเค
ดูแล้วจะปั่นเทรนแบบว่าแคปมาลงเลยนะฮะ
บอกขอบอกแบบนี้เลยนะครับว่ารักเราไม่มีความหวงแหนครับ
ต่อไหมครับ
แต่ว่าเราจะอยู่ข้างๆกันไปตลอด แต่ถ้าเรียกก็คือกลับมาเดี๋ยวนี้ ถ้ากดปุ่มเมื่อไหร่คือต้องรีบมา
อืม
อะไรนะ โอเค โอเคครับรู้ว่าทุกคนน่ารักทุกคนน่ารัก
มามีไหนมามีมามีน้องนัดคนไหนแอบหนีออกจากบ้านบ้างครับ อ๋อ มือเมื่อกี้มือยกรูปผูบเร็วมาก
นัทอย่ามองไปรอบๆลูกเดี๋ยวตกใจ เราเล่นเราเล่นครับแซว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 รักทุกคนรักทุกคน
นี่ก็ คือ ให้ไปหาคนอื่นได้แต่ถ้าแม็กพี่แม็กน้องนัดคิดถึงเมื่อไหร่ต้องกลับมาหากันครับ โอเคเนาะ
เราแซวเล่นครับเราแซวเล่นทุกคนน่ารัก
ใช่
ที่สุด
อืม
ทุกคนเลย คิดถึงมาก อ๋อเหรอ คิดถึง ร้อนไหม ใครเปียกฝนบ้าง ฝน ไม่สบาย เปียกฝน
จุดผมว่าไม่สบาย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  อ๋อ เปรียบผม
อะไรนะคะ แม็กเป็นยาใจ พี่แม็กรักษาโรคได้นะครับ อะไรนะ ว่าเห็นพี่แม็กเป็นยาใจพี่แม็กรักษาโรคได้เหรอครับแต่ว่ารักษาหัวใจได้นะครับ ครับ ใจ พิการสิ แม็กคอยดามให้ครับ ครับ ครับ ถ้าอะไรนะครับถ้าร้อนให้เธอเป็นแฟนได้ไหม อืม อืมครับผม <laughs> ได้สิแม็กอะว่าไงครับ อะไรนะ ทุกคนบอกไม่ได้เรียกเลยมาทำไมใช่ไหม อะไรนะครับเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร อ่าเราแม็กอะไรนะครับที่รักเหรอครับ อืม ครับ ร้อนไหม ร้อนครับ เดี๋ยวไปเป็นแฟนให้ อะไร
ไหนมีหมามีคนไหนจะเตาะน้องนัทบ้างไหมครับ นี่เรียกแขกเองเลยนะครับเนี่ย
น้องนัทน้องนัทร้อนไหม
ร้อนอ่ะพี่แม็กร้อนทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่พัดให้
โอ้โหแค่พานให้เหรอไม่ได้จะเป็นอะไรนะครับ
พัดให้
โอ้ยเย็นเย็นขึ้นมาแล้วเนี่ย
อะไรนะครับ เรียกเหรอ อ้าว ได้เรียกแม็กหรือเปล่า เรียกว่าอะไรครับ น้องนัทล่ะ
อืม ฮะ อุ๊ย ได้ครับแต่ว่า <laughs> นัดเด็กนัดพี่เหรอครับ <laughs> เรียกน้องนัทหรือลูกนัทก็ได้ครับ
โอ้
อ่าครับอุ้ย
ครับ
ครับ ครับสวัสดีนะครับนี่อุ้ยอยากส่งใจให้ทุกคนเลยใจ ดีใจที่ได้เจอทุกคนจังเลยครับผม เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเนาะ แบบ นัดกับพี่แม็กรวมด้วยกันล่าสุดนี่บวงสรวงด้วยเฮียเลยป่ะครับใช่ไหม ครับ จำได้สิครับผมอย่าให้ต้อง
โอ้จริงใช่ป่ะล่าสุดก็คือ
จริง
ที่บวงสรวงด้วยเฮียที่ยูเนียน
ใช่
ใช่ครับ
รวมครั้งที่แล้วแบบนานมาก
ที่เป็น อ๋อศูนย์สิริกิติ์ อ๋อศูนย์สิริกิติ์ไม่ได้รวมพลครับใช่ใช่อ๋องานหนังสือใช่ไหมแล้วก็งานนี้แล้วกูคิดถึงทุกคนนะ ใช่ครับแม็กนัทน่ารักมาก น่ารักมาก
นี่ ตุ๊กตาน้องเดียวเหรอครับ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ป้ายก็น่ารักมาก
เฮ้ย
น่ารักมาก
ป้ายไฟใหม่ ไหนอุ้ย อ๋ออยากอ๋ออยากอ๋อ ป้ายสวยครับป้ายสวย
เออ
อุ้ยชอบอ่ะขวดนมกับไดโนเสาร์
เอาเย่ เป่าแพ้สองรอบเลยวันนี้ อะไรนะครับ
อืม
ไหน อ๋อ เป่ายิงฉุบ
อ่ะ ไม่ได้ยินเลยครับ
ตีนไก่เหรอ อ๋อ นิ้ว <laughs> นึกว่าไอ้ เท้าไก่
จ๋า อ๋อ
ครับ ครับ
ให้รักคนเดียวพอนะครับให้รักแค่น้องคนเดียวนะ ครับ ถ้าร้อนจะทำอะไรให้เหรอ
ครับ
อุ้ยแม่แม่น่ารักจัง น้อยนะผมว่าแม่อยากจะซื้อแอร์ให้แม่แม่ก่อนดีกว่าครับผมทุกคนร้อนกว่าเยอะฮะ บอกเลยว่าข้างบนเวทีนี้ก็มีลมครับแต่ว่าทุกคนมามีนั่งรอข้างล่างคือร้อนกว่าเยอะมาก ข้างบนเวทีนะมีแต่ข้างล่างอ่ะรู้เลยว่าร้อน แบบแดดแบบไฟมันพุ่ง
876 ครับ
ครับ
จ๋า
ลายมือเหรอครับไหนขอดูหน่อยฮะ
หมอนล็อกคอ
อ๋อลายมือน้องนัท
น่ารักมาก
พอไปได้ครับพอมีร้อยกว่าวา
อุ้ยสดใสสุดๆ อะไรนะครับ โปรเจกต์ป้ายไฟพี่แม็ก
โอ้ย
ให
ขอเป็นลูกนะครับ
้โปรโมทใช่ไหม อันนี้
อุ้ยพี่แม็กมีหมอนลูกพี่แม็กแล้ว
โปรเจกต์ป้ายไฟพี่แม็กเป็นหมอน อันใหม่ โอเคเข้าใจ ฝากด้วยนะครับทุกคน ได้ครับ
เฮ้ยหมอนน่ารักหมอนน่ารัก
ได้น่ารักที่สุดเลย
ครับ คิดถึงเหมือนกันเลยอะดิอย่างนี้ อืมไปที่คุณเคย น่ารักครับ จ๋าจ๋าจ๋า ไทนี่นัทอ๋อ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ของน้องนัทเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับ ครับขออะไรนะ
ไทนี่นัท ไทนี่นัทไทนี่นัทครับผมนี่ พี่แม็กมีน้องหมอนนัทมีไทนี่นัท
ขออนุญาต ทางเจษนะครับ แล้วก็ทางอิชิตันนะครับ ขอโปรโมทพรุ่งนี้หน่อย พรุ่งนี้ใครว่างบ้างครับ ไปเชียงใหม่กัน
ไม่รู้นัทเหมือนกันครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่เชียงใหม่นะครับ พรุ่งนี้มีงานที่เชียงใหม่นะครับ ใครว่างไปหาแม็กกัน อะไรนะ แม็กมีความลับจะบอก นั่งรถทัวร์ตอนนี้ถึงพรุ่งนี้ อะไรนะ โอ้โหเจ๊ก็อยาก เท่นะไปเจอกันเลย รถไฟครับ
ครับของเดี๋ยวพี่นัทรับครับครับ
ได้อะไรก็ได้ครับใครว่างไปเจอกับแม็กนะครับ
เดี๋ยวของเดี๋ยวพี่นักการรับให้นัทนะครับตัวตุ๊กตาน้องๆเมื่อกี้ไทนี่นะ
อะไรนะครับ โอเค ครับ
ครับ ช่วงนี้นัทบอกอะไรไม่ถูกครับ <laughs> จริงเหรอ เอา84แล้วกันครับ อุ้ยทำไมอ่ะ เลขอะไรเหรอ ลองดูครับผม ครับไหนใครเรียกเบฟเบฟคนไหนเรียกตรงนั้นเหรอ ขอบคุณนะครับเบฟ มามีอาจจะดูไม่เต็ม
ถ่าย มีหลายคนถามว่าถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมนะ
น่าจะเต็มกว่าน้องนัทแหละฮะเนี่ยฮะน้องนัทยังไม่เต็มสลึงเลยฮะ ขออ่านไม่ยังอ่านไม่จบเลยมามีอ่านก่อน แต่ความรักนี้น้องนัทไม่ขอบคุณนะครับผม อะไรนะอะไรเราเติมเต็มอะไรให้เบฟนะ เอาเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจ เราขอโทษ เราเก็บก่อนเราเก็บก่อนเก็บก่อน
ครบแล้วนะ อะไรนะครับ
กินเข้าไปเลย
แต่จีให้แบบเป็นโรยเข้าไปเนาะ โปรยให้โปรย มีคนถามว่าถามบ่อยกับแม็กกับนัทว่าถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมช่วงนี้เหนื่อยไหมใช่ไหมครับจริงๆอ่ะ เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าเข้าไปดู Twitter ที่ทุกคนแบบว่าพูดให้กำลังใจกันก็คือหายเหนื่อยครับ
ใช
แล้วก็พอออนแล้วทุกคนให้กำลังใจกันก็จะดีใจหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแน่นอนครับสัญญานะทุกคน
่ บอกเลยว่าที
สุดๆแน่สุดยอดครับ
มกำลังใจของเราคือแน่นหนามากครับผม
ครับ ใช่ครับสัญญาครับ
คือถ่ายอยู่เพลียเหนื่อยๆปุ๊บอยากได้กำลังใจก็
ครับ ครับ
หาง่ายมากครับผมแฮชแท็กดื้อเฮียแล้วก็คิวข้างหลังก็ไปเลย
ครับ สุดยอด
แล้วก็ใช่ทุกคนฮะ
สุดยอด ครับ ครับ
มามีคิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับอยากจะพูดคิดถึงสักล้านรอบเลย
คิดถึงทุกคนเลย
คิดถึงมากๆเลยอ่ะ คิดถึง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 อ่ะ คิดถึงจริงๆเหมือนกัน มันแบบ เดี๋ยวกระเป๋าจะขาด อะไรนะครับ มองเห็นสิครับแม่ น้องนัทบอกรักมัมมี่หน่อยรักมัมมี่ครับผม เนี่ยรักมัมมี่ทุกคนบนนี้ในนี้เลย ฮะ อุ้ยป้ายไฟน่ารัก อยู่อีกเหรอครับ
ฮัลโหล
แต่ว่าพวก
ครับ
ครับ
จะบอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อบนเวทีนะครับ
อ่ะใช่ ไหนขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงคนอยากเต้นซุปเปอร์หน่อยได้ไหม
เฮ้ ใครว่างมาออกกำลังกายได้นะครับก็ขอบคุณนะครับทางอิชิตันนะครับวันนี้ทาง Jetts Fitness นะครับที่ให้โอกาสได้มาทำวันนี้นะครับแล้วก็ได้เจอทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มีสถานที่ให้เราได้เจอทุกคนด้วยนะขอบ่คุณทุกคนที่มาหานะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับ
ใช ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
เรามาถ่ายรูปกันก่อนเรากลับนะครับ ใครว่าง